สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนนะครับ
วันนี้ก็สั่งของจากร้านนะครับ69 Bike Shop นะครับ สั่งมาก็เป็นแหลกนะครับแหลก ก็ส่งมาจาก J&T นะครับ Express นะครับก็สภาพก็ยับเยินพอสมควรนะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่ใช้เวลารอนานเหมือนกันนะสำหรับขนส่งเจ้านี้นะครับ ก็มาดูกันครับสำหรับแหลกติดหลังรถ GPX Legend Twin Mark II นะครับ จากร้าน69 Bike Shop นะกล่องหลุดลุ่ยมาเลยนะโอ้สำหรับน้ำหนักก็พอสมควรเลยนะ เอาเรื่องอยู่แหละนะครับถลอกนิดหน่อย เดี๋ยวมาเก็บสีเอานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใส่กันยังไงสำหรับ ดูไซส์ดูอะไรแล้วก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับตัว Legend ประแจที่จะใช้นะครับก็มีประแจนะครับเบอร์ 16 นะครับ จะเป็นเบอร์ที่จะเอาไว้ขันตัวโช้คอัพนะครับโช้คหลังนะครับ เบอร์ 16 นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวขันเบาะนะครับเบาะตัวนี้นะใช้เบอร์ 10 นะครับใช้เบอร์ 10 ขันออกมาสองฝั่งนะครับเพื่อที่เอาเบาะออกนะครับก็ขันเอาเบาะออก ที่จริงนะครับเวลาขันเบาะเนี่ยก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง ตัวโช้คกระบอกโช้คสีทองอะไรพวกนี้จะเป็นรอยนะครับตัว หัวน็อตของโช้คเลยจะเป็นรอยนะครับเป็นทางที่ดีเนี่ยหาผ้ามาบังไว้นะครับอย่าทำล้นๆแบบผมนะ รอยเพียบเลยครับ เนี่ยครับประแจนะครับประแจเบอร์16นะครับก็ ใช้สำหรับขันโช้คอัพนะครับ เพื่อคลายน็อตออกนะครับเพื่อจะได้เอา ราวจับ ตัวเก่าออกนะครับ เพราะว่าต้องเอาราวจับตัวเก่าออกนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้พื้นที่ สำหรับใส่แหลกตัวใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวราวจับตัวเก่านี่ต้องเอาออกนะครับ เก็บไว้ครับอย่าทิ้งนะ อนาคตอยากได้กลับมาใส่เนี่ยมันแพงนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้สังเกตหูโช้คนะครับก็จะมีหูโช้คจะมีแหวนอยู่2ตัวนะครับเราก็ต้องเอา แหลกเนี่ยครับเสียบเข้าไปใน ระหว่างกลางระหว่างแหวนนะครับ ด้านนอกนะครับ ใช้ด้านนอกนะครับแล้วก็ เขาจะมีรูยึดอยู่กับ รูยึดเบาะนะครับ เบาะกับไอตัวแหลกเนี่ยจะใช้รูเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเบาะกับตัวรูแหลกจะต้องตรงกันนะครับ ก็ขยับให้มันพอดีนะครับ ก็คือพอใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็ต้องเอาเบาะมาวางใส่ ไปพร้อมๆกันนะครับ จะใส่อะไรอันใดอันหนึ่งก่อนไม่ได้นะครับก็ ทางที่ดีก็ พอจับเข้าไปได้แล้วก็ หมุนน็อต ที่โช้ค หลวมๆไว้นะครับ ก็บอกคุณผู้ชมไว้ณที่นี้นะครับว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการทำผมก็อาจจะไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำเท่าที่ผมทำได้นะครับ ทำได้แบบไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ ที่เบาะเนี่ยเขาจะมีเดือยอยู่นะครับผมเวลาเอาเบาะใส่เข้าไปเนี่ยต้องเอาให้ลงล็อกนะครับมันจะมีเดือยล็อกอยู่ที่เบาะนะครับ ก็ต้องดันเข้าไปให้สุดนะครับเพื่อเข้าไปให้ ชิดข้างในเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยแหลกมันจะ ไม่สามารถที่จะ มีพื้นที่พอนะครับ
พอปรับองศาได้อะไรเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ น็อตที่ยึดเบาะกับ น็อตที่ยึด แหลกนะครับ ตัวเดียวกันครับก็ขันพอตึงๆมือ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับเพื่อที่จะ มาปรับแก้ให้มันเผื่อมันจะเบี้ยวดูระยะห่างให้ดีนะครับ มันจะใกล้ไฟเลี้ยวมาก เดี๋ยวมันจะ เกิดอาการกระแทกนะครับเอาขึ้นสูงหน่อยนะครับ ก็ขันตึงๆมือนะครับทั้งสองฝั่ง แล้วค่อยมา ขันแน่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค
เนี่ยครับก็
ก็
ทดสอบดูนะครับว่าเวลานั่งเป็นยังไงนะครับก็ดีกว่าเราจับตัวเดิมนะครับ
โอเค ลงได้
เราจับตัวเดิมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้จับน้อยมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลา คนซ้อนเนี่ยมันไม่มีอะไรให้จับเลยนะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้อยู่ก็ ทำให้ มีความมั่นใจในการซ้อนมากขึ้นนะครับ เท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับก็ มีฝีมือทางช่าง นิดๆหน่อยๆผมว่าก็น่าจะพอทำได้นะครับผมทำได้ทุกคนทำได้ครับ หายห่วงครับ นะครับ ก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับจากร้าน 69 ไบนะครับ
นั่งหลังดิ
ช่างเปิ้ลนะครับช่างเปิ้ล 69 ไบนะครับขึ้นให้อีกรอบหนึ่งครับ
นั่งแบบพับ วางขา
ไปดูกันได้นะครับ
เป็นไงมั่นใจขึ้นไหม มั่นใจ มั่นใจขึ้นเพราะว่ามีที่จับใช่ไหมไม่ต้องกลัวตก
เนี่ยนั่งสบายเลยครับ
พยุงได้ดีขึ้นนะ
มีที่จับ
นั่งแล้วชนไหม
ปลอดภัย
ไม่ชนใช่ไหม
ไร้กังวลนะครับช่วยได้เยอะนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่แข็งแรง
โอเค ก็
มากตัวหนึ่งนะครับใน
โอเค
ราคาที่ รับได้ครับ ก็ต่อกันไปเลยครับคลิปนี้ยาวๆครับก็ มาติดกล่อง givi กันนะครับ ที่ค้างๆคาๆเพื่อนๆไว้นะครับ รีวิวกล่องไปแต่ไม่ได้ทำคลิปรีวิว ติดกล่องนะครับเนื่องจากรอ แรกครับ ก็ถือว่าเป็นแหลกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็คุณภาพดีๆนะครับ สำหรับ givi ตัวนี้นะครับ มันก็คือรุ่นนะครับ B32N นะครับความจุ 32 ลิตรนะครับก็ขนาดกำลังพอเหมาะพอควรนะครับ ไม่หนักไม่ ใหญ่จนเกินไปนะครับ ใส่หมวกกันน็อกใบใหญ่ๆเต็มใบได้1ใบเลยทีเดียวนะครับสำหรับ กล่องใบนี้นะครับเราก็จะมา มั่วๆซั่วๆทำไปด้วยกันนะครับสำหรับการติดตั้งครั้งนี้นะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ อุปกรณ์ที่มาในชุดนะครับก็ครบครันนะครับ มีคุณภาพนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องหาอะไรเพิ่มนะครับมันมีมาให้ครบทุกอย่างนะครับ สำหรับเจ้า B32N ตัวนี้นะครับ เยี่ยมครับ คุณภาพดีมากนะครับจากการสัมผัสด้วยมือนี่นะครับ ตัวนี้นี่เป็นตัว ตะขอนะครับ รองด้านล่างถาดนะครับเพื่อที่จะล็อกตัวถาดกับตัว แหลกของเรานะครับ ให้ติดกันนะครับ ก็มีมาให้4ตัวนะครับ แหวนรอง2ตัวนะครับแล้วก็แหวนกลมนะครับ อันนี้น็อตนะครับน็อตมันจะมีอยู่2หัวนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่สกรูนะครับ ก็เป็นหกเหลี่ยมครับ ต้องมีประแจตัวนี้ด้วยนะมีประแจหกเหลี่ยมตัวนี้ด้วยนะ ใช้ได้พอดีกับ อุปกรณ์เครื่องมือที่ รถ Legend Twin Mark II ติดมาให้กับรถนะครับประแจตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็เล็งให้ดีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยมันจะมีวิธีการก็คือเอาแหวนลงไปก่อนแล้วก็เอาน็อตไปนะครับแล้วก็จะเอา ตัว เดือยที่รองด้านล่างนะครับเอาไป ลองแล้วก็หมุนน็อตพร้อมแหวนเข้าไปนะครับแล้วก็ติดแบบหลวมๆไปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ เลื่อนได้นะครับ เพราะถ้าติดแน่นไปเลยแล้วเดี๋ยวมันเบี้ยวนะครับต้องปรับ ขันพอตึงๆมือนิดหน่อยให้มันอยู่ตัวนะครับ ตอนที่จะขันเขาแน่นๆอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องไปหาประแจเบอร์ 10นะครับก็มากับเครื่องมือของ Legend อีกแล้วครับ จับไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มัน หมุนตามนะครับแล้วก็ข้างบนคุณผู้ชมก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมขันไปนะครับ เอาตัวนี้ค้ำไว้นะครับ ไม่ให้น็อตมันหมุนตามนะครับ เนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ ว่ามันล็อกดีแล้วนะครับก็ตรวจเช็คดูดีๆนะครับว่ามันรัดแน่นแล้วนะครับรับน้ำหนักมาได้ดีแล้วนะครับ ก็เอาเพจนะครับตัวเพจที่จะปิดฝานะครับเขาจะมีเดือยอยู่นะครับคุณผู้ชมต้องเอาเดือยเข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ มีเดือยตามจุดต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เข้าไปในกิ๊บล็อกของเขานะครับ แล้วเขาก็จะมีน็อตมาให้2ตัวนะครับน็อตตัวเล็กๆนะครับ ก็ขันไปเลยครับคุณผู้ชม อย่าได้เกรงใจใครครับ ก็ งานก็จะ ดู เรียบร้อยนะครับมีสกุลลุนชาตินะครับ ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน กล่องนะครับก็จะไม่ดูอุจาตานะครับดูงานมันเรียบร้อยนะครับปิดฝาอะไร ดูดีครับ ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับสำหรับ การติดตั้ง ฐานแหลกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอา กล่อง B32N นะครับมาลอง ใส่เข้าไปดูนะครับก็สังเกตดูว่าเขาจะมีเดือยด้านหลังนะครับเพื่อล็อกกล่องนะครับมาด้านหน้าก็จะมีรูให้ จิ้มเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับมีรูอยู่ข้างหน้านะครับ2รูนะครับเพื่อที่ให้เดือย ข้างหน้ากล่องนี้นะครับไปล็อกนะครับ ตอนใส่คุณผู้ชมก็ต้อง เล็งดีๆนะครับเพื่อที่จะเอาเข้าไป ในรูบล็อกเขานะครับ แล้วก็กดด้านหลังให้ลงไปในรูนะครับ ง่ายๆครับคุณผู้ชม แต๊กแค่นั้นเองครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งแหลก ก็แข็งแรงดีครับแข็งแรงดีแล้วคุณภาพงานของกล่องรุ่นนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจก็ไปดูได้ใน LAZADA นะครับราคาถูกครับ ตัวนั้นผมได้มาในราคา 1,400 ถึง 1,500 นะประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยใส่หมวกกันน็อกวิบากนะครับคางยาวเนี่ยแล้วยังมีติดกับ แหลกที่ ยึดกล้อง GoPro ยังใส่เข้าไปได้สบายๆนะครับสำหรับไซส์32 ลิตรนะครับ อเนกประสงค์ครับแข็งแรงนะครับ ถึงเวลาที่พักมาคุณผู้ชมก็ คลายล็อกนะครับ เอากุญแจขัน ปลดล็อกนะครับ ตึ๊ดนะเปิดขึ้นมาได้นะครับ สะดวกสบายครับ ก็ถือว่าสามารถเก็บของได้ในปริมาณที่มากพอสมควรเลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีด้วยประการฉะนี้นะครับสำหรับการติดแรคนะครับ GPX Legend Twin Mark II นะครับพร้อมกล่องนะครับ givi นะครับรุ่น B32N นะครับ32 ลิตรนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชมมาถึงจุดนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อไปนะจ๊ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ งั้นวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับชาวโลก